ไม่ว่าเทคโนโลยีเศรษฐกิจสังคมการเมือง ทุกอย่าง มันเปลี่ยนรสนิยมเปลี่ยน งั้นถ้าเราเปลี่ยนไปได้ทั้งหมด มันก็จะทำให้เราเป็นคนสมบูรณ์ที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของโลกทำให้เป็นคนยุคใหม่คิดแบบใหม่ อาจารย์ผมอาจารย์สิงห์เคยยกรูปให้ดูรูปรูปเวอร์เมียเป็นรูปผู้หญิงกำลัง ชงกาแฟแล้วไงมีแสงอ่อนๆก็ บอกมันงดงามเหลือเกิน ถ้าคนเข้าใจความงามนี้ไม่น่าจะ ไม่น่าจะทำชั่วได้นะ อย่างพระพุทธรูปอะถ้าเรา เราเข้าใจความงามแล้วเรากราบไหว้เราเห็นความงามความสงบนิ่งหรือความพ้นกิเลสเราน่าจะไม่น่าจะคิดความชั่วนะ ศิลปะ มันทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้น ปัจจัยสี่ทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วให้สังขารเราอยู่ได้ ต้องมีอย่างอื่นอีกอย่างอื่นก็คือความจริงความดีความงามสัจจะธรรมะสุนทรียะ สุนทรียะก็เป็นเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เราเป็นมนุษย์สมบูรณ์เพราะศิลปะมีการ create มีการสร้างสรรค์ ความคิดร่วมสมัยกับทั่วโลกที่เขาเจริญแล้ว ความการสร้างสรรค์เนี่ยมีมีคุณค่ามาก ศิลปะร่วมสมัยมันจะสร้างใหม่เรื่อย ถ้าเราไม่สนใจสิ่งนี้เราก็จะเป็นคนที่ไม่มีครีเอทีฟหัวเราก็ไม่สมบูรณ์สมบูรณ์ด้านเดียวคือด้านด้านความจำด้านสมองแต่ไอ้ด้านจินตนาการหมด ถ้าเราอยากให้สังคมเราสร้างมนุษย์สมบูรณ์ขึ้นมา เราก็น่าจะต้องเข้าใจศิลปะด้วย ผมก็ภูมิใจมากที่งานเพนเรศเขามาเลือกมาเลือกจัดที่โคราชและจะเป็นประโยชน์มหาศาลกับคน อย่างน้อยก็เด็กในโคราชหรือเด็กเมืองไทยก็มาดูได้เยาวชนก็พัฒนาไปมากนะความคิดความอ่านดีมากงั้นถ้าเราเพิ่มอีกศิลปะเข้าไปในสุดก็เป็นคนที่สมบูรณ์ขึ้น